สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งงานอีกหนึ่งคันแล้วนะคะ ก็จะเป็นรถ D-Max นะคะตัวตัวเตี้ยนะคะ คันนี้เป็น สองพันสิบสอง นะคะ เป็นแคปโฟสีดำนะคะ วันนี้นะคะ เอฟ ซี จากหาดใหญ่นะคะ ได้ขับเข้ามาให้เราแปลงหน้าเป็นตัว Mu-X สองพันยี่สิบห้า นะคะ ตัวนี้นะคะจะแปลงเป็นตัว อาร์ เอส นะคะ แต่ลูกค้า request มาว่าตัวขอบกระจังหน้าให้เป็นสีตัวท็อปนะคะ ก็จะออกมาตัดกับสีรถตัวสีดำแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวพาไปชมงานแปลงกันใกล้ๆนะคะ ว่าคันนี้เปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ คันนี้นะคะจุดเริ่มต้นมางานแปลงก็จะมีตั้งแต่แก้มตรงนี้นะคะ จะเป็นบังโคลนหน้านะคะ ที่แปลงเป็นโป่งของ D-Max ของ สองพันยี่สิบสาม นะคะ หรือว่า Mu-X นะคะ แปลงเป็นโป่งของ Mu-X สองพันยี่สิบห้า เลยนะคะ แล้วก็พลาสติกซุ้มล้อนะคะ คือเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ นี่ให้ดูกันเลยนะคะ แล้วก็จุดยึดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมงานกัน นี่ อันนี้นะคะก็จะมีแผงจิ้งหรีดอะไรคือใส่ได้ปกตินะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนบานพับนะคะ บานพับฝากระโปรงนะคะ แล้วก็สร้างจุดยึดตำแหน่งยึดตรงนี้เลยนะคะ นี่ เก็บงานสวยๆให้แบบนี้เลยนะคะ เราสร้างจุดยึดมาใหม่นะคะ งานสวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะรับกับตัวไฟหน้านะคะ ไฟหน้าที่เป็นของ Mu-X สองพันยี่สิบห้า นะคะ กันชนหน้าเป็นของ Mu-X สองพันยี่สิบห้า นะคะพี่ๆ นี่ งานสนิทแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีชุดไฟตัดหมอกโมลิ่งนะคะ มีฝาครอบไฟตัดหมอกที่เป็นของตัว อาร์ เอส นะคะ นี่ แล้วก็ซับกระจังตรงนี้นะคะ พี่ที่สังเกตได้เลยว่าเป็นของตัว อาร์ เอส นะคะ แล้วก็ลูกค้า request ที่หนูบอกไว้นะคะ ว่าอยากได้เป็นตัวท็อปเพื่อตัดสีกับตัวรถนะคะ ก็จะออกมาสวยๆแบบนี้ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ นี่ให้ดูข้างหลัง ให้ดูข้างในกันนะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นปิดก้อนนะคะ ตัวนี้คือใส่ได้ปกติเลยนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ อีกหนึ่งฝั่งนะคะ นี่ เราเปลี่ยนมาตั้งแต่นี้เลยนะคะ จะเป็นบานพับนะคะ แล้วก็จะมีการสร้างจุดยึดต่างๆขึ้นมาตรงนี้นะคะ เก็บงานให้เนียบมากนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เปิดกระโปรงขึ้นมาไม่มีเขินไม่มีอายแน่นอนพี่ๆ นี่ แล้วก็ตัวกรตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นของ Mu-X สองพันยี่สิบห้า นะคะ นี่ สวยๆเลยนะคะพี่ๆ นี่ซับซับในตัดหมอกแล้วก็ทำให้แบบเป็นของ Mu-X สองพันยี่สิบห้า เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวระบายลมนะคะ นี่รถเป็นตัวเตี้ยนะคะ ของ D-Max All New สองพันสิบสอง นะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ เป็นตัวแคปโฟนะคะ เป็นรถสีดำ อันนี้เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่สวยๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมตอนปิดฝากันนะคะว่า อ่าปิดฝากระโปรงแล้วนะคะ อ่าความสนิทความเนียนนะคะ จะสวยแค่ไหนนะคะพี่ๆ อันนี้เราเปิดฝาให้ชมเพื่องานแปลงข้างในเราเป็นแบบไหนนะคะ เราจะได้แบบพาให้ชมกันเจาะลึกกันจริง ๆนะคะ ของร้านตั้มนะคะ นี่ อันนี้พอปิดฝามาแล้วนะคะ ปิดฝากระโปรงมาแล้วพี่ก็จะเห็นความสนิทแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นระยะถี่ระยะห่างระหว่างไฟระหว่างแก้มระหว่างฝากระโปรงนะคะ ก็จะเป็นสเปค body เดิมของ D-Max เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รับกันกับฝากระโปรงมอนซ่าคาร์บอนนะคะ ตัวนี้เป็นฝา F อ่าลายผ้า เอฟ วัน นะคะ นี่สวยๆเลยนะคะพี่ๆหล่อไม่เบาเลยนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านตั้มออโต้ช็อปได้เลยนะคะ งานแปลงเราแบบว่าเนียบเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ คือของเดิมคือปกติเลยนะคะ ใส่ได้ปกติเลย ให้ดูระยะถี่ระยะห่างนะคะ ให้ดูเหลี่ยมดูสันนะคะ ของงานแปลงนะคะ นี่เราหล่อลงตัวแบบนี้ พี่ๆคนไหนที่สนใจทักแชท add ไลน์ได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สาม นะคะ ร้านตั้มออโต้ช็อปตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกมสิบสี่ มีที่เดียวนะคะ สาขาเดียวเลย นี่สวยๆแบบนี้นะคะ ทักแชท add ไลน์โทรหาช่างตั้มได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้ขอบคุณ เอฟ ซี จากหาดใหญ่ด้วยนะคะสำหรับหนึ่งคันนี้ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ